สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เรามาเรียนต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เราเรียนเรื่องคำนามนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดชนิดครับของคำในภาษาไทยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสรรพนามนะครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนเรื่องคำสรรพนามกันเลยนะครับ คำสรรพนามนะครับ สรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนนามนะครับ ใช้แทนนาม เวลาเราจะพูดนะครับ คำคำนั้นจะถ้าใช้คำนามซ้ำๆเดิมๆนะครับ มันก็จะฟังดูไม่น่าฟังนะครับ อย่างเช่นถ้าบอกว่า สมชายใช้คำแทนตัวเอง สมชาย สมชายจะทำนั้นอย่างนั้น สมชายจะทำอย่างนี้ สมชายก็พูดแต่สมชาย สมชาย มันก็น่าเบื่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีคำนามมาใช้แทน คำนามนะครับ อย่างเช่นคำว่าผมนะครับ คำว่าดิฉัน คำว่าคุณเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคำสรรพนามนะครับ เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามนะครับ แทนที่จะเอ่ยชื่ออยู่บ่อยๆ ก็มาใช้คำแทนนะครับ ซึ่งก็คือคำสรรพนามนั่นเองคำสรรพนามนะครับ แบ่งออกเป็นหกประเภทนะครับ มีทั้งหมดหกประเภท ประเภทแรกก็คือคำสรรพนามชนิดบุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทน ใช้แทนชื่อนะครับ อันที่สองคำสรรพนามที่บอกกำหนดความแน่นอนนะครับ เรียกว่านิยมสรรพนาม อันที่สามคำสรรพนามที่ไม่บอกกำหนดความแน่นอน เรียกว่าอนิยมสรรพนาม สี่ คำสรรพนามที่ใช้ในคำถามหรือเรียกว่าปุจฉาสรรพนาม อันที่ห้า คำสรรพนามที่แบ่งแยกเป็นส่วนๆนะครับ พอกล่าว คำนี้แล้วมีลักษณะ ให้รู้ว่ามันแบ่งออกเป็นส่วนๆเขาเรียกว่า วิภาคสรรพนาม และประเภทที่หกครับคำสรรพนามเชื่อมประโยคหรือ ประพันธสรรพนาม คราวนี้เราเข้าไปดู ทีละชนิดนะครับของ คำสรรพนามนะครับทีละประเภทนะครับ ประเภทแรกครับบุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามก็คือ สรรพนามที่ใช้แทน ผู้พูดเอง แทนผู้ที่ เราพูดด้วย และแทนผู้ที่กล่าวถึงผู้ที่ถูกกล่าวถึงครับ อย่างเช่นเราเป็นคนพูดเราก็ใช้คำว่าดิฉันถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผู้ชายก็ผมกระผมนะครับ เช่นประโยคที่บอกว่า ดิฉันไม่อยากให้คุณไปหาเธอ ดิฉันไม่อยากให้คุณไปหาเธอตัวหนังสือสีแดงครับ ดิฉันเนี่ยก็เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะครับ ใช้แทนตัวเองนะครับ คุณ นะครับก็เป็นใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยนะครับ เธอก็ผู้ที่เรากล่าวถึงครับ เพราะฉะนั้นทั้งคนที่พูดทั้งคนที่ฟังและคนที่ถูกกล่าวถึง เรียกว่าเป็นบุรุษสรรพนามนะครับแต่ต่างกันที่ หนึ่ง สอง สามนะครับถ้าเราพูดเรียกว่า คนที่พูดนั้นเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ผู้ที่เรากำลังพูดด้วยเป็นสรรพนามบุรุษที่สอง และผู้ที่เรากล่าวถึงเป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับ เขาบอกให้ฉันซื้อเสื้อไปฝาก เขา นะครับ คนที่เรากล่าวถึงฉันก็คือ ตัวเองนะครับ ก็คือสรรพนามบุรุษที่สองนะครับเขา ฉันสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะครับ แทนที่จะเอ่ยเป็นชื่อตัวเองก็เอาคำว่าฉันมาแทนนะครับคำว่าฉันนี่แหละเป็นสรรพนาม ชนิดบุรุษสรรพนามเขาก็เป็นสรรพนามบุรุษสรรพนามเช่นกันนะครับ เขาเป็นคนดีที่น่ายกย่องเขาเป็นคนดีที่น่ายกย่อง คำว่าเขาตัวนี้ก็เป็นบุรุษสรรพนาม ประธานท่านประธานในที่ประชุมเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านประธานเอาคำว่าท่านเนี่ยก็เป็นคำ สรรพนามนะครับ เป็น ชนิดบุรุษสรรพนามนะครับ ต่อมาครับ นิยมสรรพนาม นิยมสรรพนามก็คือ สรรพนาม ที่บอก ความแน่นอน บอกความแน่นอนนะครับ เช่นโน่นคือบ้านของใครโน่นนะครับชี้ลงไปนะครับ อยู่ห่างๆโน่นนะครับ แต่เจาะจงว่าบ้านหลังนั้นนะครับ ลูกดูนี่สิ ลูกดูนี่สิ เจาะจงลงไปว่าสิ่งนี้ของสิ่งนี้นะครับ ฉันชอบรถคันนี้มาก เจาะจงลงไปว่ารถคันนี้นะครับ นั่นคือสนามฟุตบอล เจาะจงว่า ตรงนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าโน่นนี่ นั่น นี้พวกนี้ครับ จะเป็นคำ นิยมสรรพนาม นิยมสรรพนามนะครับ ต่อไปครับ อนิยมสรรพนาม อนิยมสรรพนามก็คือ สรรพนามที่บอกความไม่แน่นอนบอกความไม่แน่นอน อย่างเช่นบอกว่าใครจะไปกับฉันก็ได้ ใครจะไปกับฉันก็ได้ คำว่าใครก็ไม่แน่นอนไม่ได้ไม่ได้ระบุลงไปว่า คนใดคนหนึ่งนะครับ เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา ก็ไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเขาทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ก็คือไม่ได้เจาะจงว่าสิ่งใดนะครับ ไปไหนกันดีไปไหนกันดี คำว่าไหนตัวนี้ครับก็ไม่ได้เจาะจงว่า ต้องเป็นที่นั่น ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า ไม่เจาะจง นะครับบอกความไม่แน่นอน เรียกว่าอนิยมสรรพนามนะครับ ต่อไปครับ ปุจฉาสรรพนามปุจฉาสรรพนามก็คือสรรพนามที่ใช้ถามครับ ใครแต่งเรื่องสังทอง ใครแต่งเรื่องสังทองคำว่าใครก็เป็นปุจฉาสรรพนาม แสดงให้เห็นว่าสรรพนามชนิดนี้ต้องการคำตอบนะครับ ก็จะมีคำว่าใครที่ไหนเมื่อไรอย่างไร อะไรพวกนี้ครับ จะเป็นคำ สรรพนาม ชนิด ปุจฉาสรรพนาม เราจะกินอะไรวันนี้ เราต้องการคำตอบนะครับ ห้าบวกห้าเท่ากับเท่าใด หรือห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไรอย่างนี้ครับ ก็เป็น ปุจฉาสรรพนามนะครับ ต่อไปครับวิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนามก็คือ สรรพนาม ที่ แบ่ง นะครับ แบ่งหรือขั้น หรือจัด นะครับ จำแนกออกได้นะครับ เช่นเด็กๆต่างวิ่งเล่นในสนามนะครับต่างนะครับคำว่าต่างเนี่ยเป็นวิภาคสรรพนามนะครับ เด็กๆตีกันนะครับเด็กๆตีกัน คำว่ากันก็เป็นวิภาคสรรพนาม เรารักกันนะครับก็เป็นวิภาคสรรพนามนะครับ ต่างบ้างกันพวกนี้ครับ เด็กๆบ้างก็เล่น เด็กๆบ้างก็นอนนี่ครับ เป็นคำ สรรพนาม ประเภทวิภาคสรรพนามนะครับ ต่อไปประพันธสรรพนาม ประพันธสรรพนามก็คือสรรพนามที่เอาไว้เชื่อมกรณีเชื่อม เชื่อมให้ ประโยค ต่อกันนะครับ เชื่อมประโยคกับประโยค มักจะใช้คำว่าที่ซึ่งอันนะครับ อย่างเช่น น้องกินขนมที่พี่ซื้อมาฝาก บ้านของเขาอยู่ในป่าซึ่งห่างจากชุมชน ก็เชื่อมประโยคกับประโยคอย่างเช่นน้องกินขนมเนี่ยเป็นประโยคนึงนะครับ พี่ซื้อขนมมาฝากน้องเนี่ยเป็นประโยคประโยคหนึ่งเอามาเชื่อมก็จะกลายเป็น น้องกินขนมที่พี่ซื้อมาฝาก บ้านของเขาอยู่ในป่าเป็นประโยคหนึ่ง บ้านของเขาอยู่ห่างจากชุมชนเป็นอีกประโยคหนึ่งเอามาเชื่อมต่อกัน ก็เอาคำประพันธสรรพนามมาเชื่อม นะครับ ใช้คำว่าซึ่งกลายเป็นบ้านของเขาอยู่ในป่าซึ่งห่างจากชุมชน จะมีลักษณะเป็นการเชื่อมคล้ายๆกับคำสันธานนะครับ แต่ เดี๋ยวเราจะรู้นะครับเวลาเรียนไปถึงคำสันธานมันจะแตกต่างจาก คำสรรพนาม ประเภทประพันธสรรพนามนะครับ ทีนี้หน้าที่ของคำ สรรพนามเอาไว้ทำอะไรบ้าง หน้าที่แรกของคำสรรพนามครับก็ เป็นประธานของประโยคอย่างเช่นเขาทำงานเก่ง หน้าที่ที่สองเป็นกรรมของประโยคเช่น คุณจะซื้อนี่ไหม หน้าที่ที่สามเป็นส่วนเติมความให้สมบูรณ์เช่นเขาเป็นใคร เติมให้สมบูรณ์ถ้าบอกเขาเป็นเขาเป็นเฉยๆไม่รู้เรื่องนะครับ มีคำว่าใครเข้ามาเพื่อเติมเข้าไปให้มันประโยคมันสมบูรณ์ จึงจะรู้ความหมายนะครับ หน้าที่ที่สี่นะครับเชื่อมประโยคอย่างเช่นเด็กที่เธอเห็นเป็นลูกใคร เธอเห็นเด็ก เด็กคนนั้นเป็นลูกใคร ก็เอามาเชื่อมเอาคำว่าที่มาเชื่อมนะครับเป็นประพันธสรรพนามนะครับตัวนี้ เน้นส่วนขยายคำนามหน้าที่ที่ห้านะครับ เช่นคุณพ่อท่านไม่สบาย ส่วนขยายคำนามคำนามก็คือคำว่าพ่อหรือคุณพ่อนะครับ มาขยาย มาขยายโดยเอาคำว่าท่านซึ่งเป็นคำสรรพนามเอามาขยายคุณพ่อนะครับ แทนที่จะบอกว่าคุณพ่อไม่สบาย แต่เพื่อเน้นอีกครับเน้นอีกก็เลยเอาคำว่าท่านมาแทนคำว่าคุณพ่ออีก ในทำนองเดียวกันครับถ้าจะใช้ว่าคุณพ่อคุณพ่อไม่สบายมันก็จะซ้ำ นะครับแต่ถ้าใช้ว่าคุณพ่อท่านไม่สบาย คำว่าท่านก็จะมาเน้นคำว่าคุณพ่อ แล้วก็ เหมาะกับ เอ่อเป็นคำที่ ใช้ให้ถูกระดับ นะด้วยนะครับ ถูกระดับของภาษาด้วย นะครับซึ่งคำว่า ท่านเนี่ยเป็นคำ บุรุษสรรพนามเป็นสรรพนามชนิดบุรุษสรรพนามนะครับเอามาแทนเอามาแทนเพื่อเน้นนะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้นะครับ ภาษาไทยนะครับระดับชั้นม หนึ่ง นะครับ ชนิดของคำ ในภาษาไทยชนิดที่สองนะครับ คำสรรพนามนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผ่านไปแล้วสองชนิดนะครับชนิดแรกคำนามชนิดที่สองคำสรรพนาม เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนต่อในเรื่องของคำ กริยานะครับ อย่าลืมนะครับ มันทบทวน นะครับ มันเรียนรู้ แล้วก็ ฝึกฝนนะครับ ทำใบงานทำใบกิจกรรมนะครับ เพื่อ ทุกคนนะครับจะได้ เป็นผู้ที่ มีความรู้นะครับเป็นผู้ที่ มีความ เก่งในด้าน วิชาการนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้ เรียนต่อในชนิด คำกริยาในครั้งหน้า สำหรับ ครั้งนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ